อ่ะ ล้วงต่อ ถามแล้วเด้อว่าจะเอาลงอีกเอาดินเหนียวใช่ป่ะ โน่นเอาดินเหนียวก้นๆบ่อนั่น ช่วงแรกยังเป็นดินทรายอยู่เด้อ ช่วงต่อไปถึงจะได้ดินเหนียวเขาอยากได้ดินเหนียวเขาบอกว่า เสียโบอยากได้ดินเหนียว ดินทรายเอาไปอัดที่ไม่อยู่เพราะว่า มันไปตามน้ำหมด สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์อีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องอยู่กับเจ้ามาร์คทีเหมือนเดิมเด้อ เจ้าคุณปู่มาร์คที แต่เป็นคนละคันกันนะ อันนั้นจะ อันนั้นจะอยู่โซนนู่นโซนดอนโมงอันนี้จะอยู่โซน โซนไหนล่ะโซน ตำบล ตำบลยางคำนะแถวบ้านยางคำ อยู่โซนดอนโมง อันนี้รู้สึกว่าจะเก็บเรียบร้อยหน่อยเด้อสภาพ ทีมงานเสียโบ ลูกชายป๋าพร ไปดูดินดินเหนียวหรือยังลูกพี่ อ่า น้ำมันหมดหรือเป็นไรลูกพี่ ไอ้น้อยเหมือนมีอาการหลุดๆหน่อยๆเวลามันหนักเกินบ่หรือว่ายังไง น้ำมันหมดหรือว่ายังไง แถมแถมใช่ป่ะ แถมหน่อย อ่า ไปน้อง อันนี้แล้วตีชิมนะ เออ ตีชิมไปไหวด้วยเออ เดี๋ยวโดนมือเดี๋ยวโดนมือ ทำเป็นเล่นเดี๋ยวโดนมือใช่ป่ะ เสียโบ้เดี๋ยวโดนมือเสียโบ้นะ ทำเป็นเล่นเดี๋ยวทำเป็นเล่นใช่ป่ะ มาคันไหนจะมาก่อนคันแดงคันขาว เดี๋ยวแกจะดึงรถลงข้างล่างนะ ทำให้ทำ ทำนี่ก่อนตั้งท่าดีๆก่อนแกว่า มามาทุกพี่มา อันนี้จะน่าจะเป็นร้อยเก้าห้าเลย ไอฮิโน่สีแดง มียังลูกพี่มีดินเหนียวยัง เดี๋ยวพามาดูดินเหนียวตรงนี้ด้วย ตรงลูกพี่แกล้วง ดูดินเหนียวยัง เออดินเหนียวต้องลงอีกชั้นหนึ่งด้วย อันนี้ต้นอะไรต้นผักหวานหรือต้นอะไรเนี่ย ด้วยกัน เคลียร์พื้นที่อยู่กัน ท้ายมันระเบิดนะลูกพี่ ท้ายมันระเบิดนะลูกพี่ เดี๋ยวดินเหนียวก่อนแกว่า เจอแล้วได้ดินเหนียว อุ้มเต็มๆนี่มีมีสะดุดสะดุดนิดหน่อยเลยอุ้มเต็มๆนี่ เออ มันจะไม่ ตีฝาท้ายเขาหน่อยดูพี่ ไปยัดฝาท้ายเขาหน่อยว่ะ สะกิดสะกิดมาหน่อยมือเบาจริงๆเลยเสียโบ้นี่ ขับเองนะ พ่อยกให้หนึ่งคันเลยเด้อพ่อยกให้ป๋าพรยกให้ลูกชายหนึ่งคันเลยเอาไปทำค้าขายไปทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะพ่อแกว่า ชายแกก็มาปั้นเรา เก็บ รั่วซึมเก็บทุกอย่าง ได้สภาพประมาณนี้เลย ถ้ารักษาดีมันก็อยู่กับเราได้นานเลยพี่น้องรถนี่ถ้ารักษาไม่ดีมันก็ อยู่กับเราได้ไม่ได้ไม่นาน มามามาให้นิดหน่อยก็ว่า รออยู่ นะ เจ้า จี โอ เจ็ด อี เจ็ด ซี ยังไม่ได้ตามไปดูทางขึ้นเลยพี่น้องก็มาทางโหดอยู่เลยเดินวิ่งรถเข้ามาเมื่อกี้นุ่มๆฝนตกเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ดูท่าแล้วคงจะไม่ตกหรอกมันมีแต่แดดเหลือเกิน บ่อทั้งนี้มีสองลูกนะพี่น้องใกล้ๆกันแต่บ่อไม่มีน้ำสักลูกเลย ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นบ่ออีกบ่อลูกนึงเลย นี่ เอ๊ะมีน้ำอยู่หน่อยเดียวตรงนู้น ทำไมแถวนี้มัน หาน้ำยากเย็นเหลือเกิน เจาะน้ำบาดาลก็ไม่มีน้ำแกว่า มันไม่มีปลาไหลป่ะเสียโบ้ปลาไหลน่าจะไม่มีนะเพราะมันไม่มีน้ำ มันไม่อยู่หรอกปลาไหลแห้งขนาดนี้มันจะมีอะไรถ้ามีก็มีมุมนั้นแต่มุมกอไผ่มันน่าจะมี เออ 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 เออดินเหนียวอย่างนี้ชอบดินเหนียวอย่างนี้แกว่า เจ้าของที่บอกเอาไปถมที่น้ำมันมาแรงใช่ป่ะเอาดินทรายไปใส่ไม่อยู่ เอาดินทรายไปใส่มัน โดนฝนมันหายไปหมดใช่ป่ะต้องการดินเหนียว ถ้าดินเหนียวก็จัดให้เสียโบว่า มีทั้งดินเหนียวดินทรายและบ่อนี้นะ วิ่งไกลเลยพี่น้อง ไปกลับประมาณสัก กิโลได้ล่ะ ไปกลับสักประมาณสักห้าโลได้อยู่มั้ง มันจะไม่ถึงประมาณสักสี่กิโลนี่แหละไปกลับน่าจะได้อยู่ เจ้าโรโบคอปคันนี้เมื่อก่อนรอนะพี่น้องปัตตานีเต็มเลยแต่วันนี้ถอดหมดแล้ว ปัตตานีนาซาถอดหมดแล้ว น้องน้องเกตบอกว่าดูแลรักษายากเอารอแบบเดิมๆดีกว่าน้องแกว่าแบบนี้รอแบบสบายๆนะรอรักษาง่าย มิชลงมิชลินไม่ต้องหรอกเกะกะน้องแกว่าเกะกะจริงดิมันเอารอแบบเดิมๆไม่สวยนานรอนาน มีกระจกขากระจกจอจานก็ยังอยู่นะ อ่ะ มาจอมาจอจานวิจารณ์ศิลป์กันต่อ นะไม่ต้องเบิ้ลเล่นไม่ต้องทำเล่นไม่ต้องทำเล่น มามาทำมา จะทำเป็นแรงนะเดี๋ยวใส่ให้เยอะๆไปไม่ได้เลย เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ยังไม่นับนะรถมีกี่คันแถวนี้ มาดูเลยนะต้องการดินเหนียวจะต้อง หงายท้องพักขวาตรงนี้สำหรับ เนี่ย เห็นรถแมคโครด้วยดิ เห็นรถดำหน่อยรถดำหล่อๆหน่อย เมื่อก่อนมาใหม่เต็มเด้อบางฟงบางฝุ่น เนี่ยร่องรอยบางฝุ่นยังมีร่องรอยปัตตานียังมีแต่ถอดออกหมดแล้ว ปล่อยไว้ก็ไม่ได้เปิดน้องแกว่า นาซาก็ออกหมดแล้ว มัน มันเศร้ามันหมองหมดแล้วเอาออกหมดแล้ว มีโหลดๆหน่อยบอกลูกพี่หรือว่ามันหนักเกินมันจะอุ้มเกินบ่ โอ้ ไม่รู้จะ หก เอช เค นะหก เอช เค จะจะได้โยกไหมใส่เยอะแท้ว่ะไอ้หนุ่มมันลงมามองเลยพอยังพ่อว่ะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งหันมามองยังไม่พอถ้าพอได้ส่งสัญญาณให้ เดี๋ยวขออีกสักสองตักหน่อยว่า ไปไปไปพอแล้ว เลย อ้าว นะ นะ แรงตัวต้องแรงๆหน่อยเด้ เออ อยาอยาอยาไม่ต้องมาหอน <laughs> ไม่ต้องมาหอนรำคาญเลย ไม่รู้ใครมาด้วยสี่ประตูตามมานุ่น เจ้าของที่หรือใครไม่รู้ สี่ประตูตามเข้ามาถึงบ่อเลยไม่รู้ใครเด้อ รอคุยกันก่อน เสียโบ้ใครมาหาเจ้าเสียโบ้ อ้าว ทำไมไม่ให้รถหกล้อมาก่อนแล้วเจ้าบูมาทำไมล่ะ อ่ะดูกันรอต่อไม่รู้ใครนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันไม่เกี่ยวกับค่อย คุณเป็นเจ้าของที่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้ใครเด้อ จะมาบอกสั่งเอาดินบอกต้องการดินเหนียวหรือดินทรายมาสั่งได้ด้วย อ่ะ
อะ กินข้าวน้ำเด้อไปรีวิวสายน้ำแดง
ไหนอยู่มันไหนแต่
เว้ย ด้วน
อยู่มันไหน
เอาไปบางเล่าที่ช่วยแรก เดี๋ยวหัวเลยจนเดี๋ยวอยู่หนทางระยะไกลเห็นหน่อย ที่ตรงมือ
ก็มาแต่หุ่นได้หรอบังหัน
ฮะ
ก็มาแต่หุ่นได้บังหันบ่เห็นบ่เห็นรถ มาแต่เป็นห้าบ่ได้บังหัน
ก็ ขันขึ้นไปก็เห็นหัวมือเดี๋ยวหัวมือเป็นลาดยางปั๊บหัวมือ
ออกวิทย์บ้านไปอยู่ขวามือนั่นบ่
เอาไปกินบ้านนี่แหละ
เออตัวโอ้ก้อนฮอดบ้านก้อนเข้าบ้านมันบ่
ช่วยเว้ยมาหา ช่วยเรียกบ้านนี้เท่าเกี่ยวหัวเลย
โอ้เห็นแต่ทางเข้าไปนั่น เห็นห้อยรถอันเห็นห้อยแต่ห้อยดินออกมาอยู่ห้อยรถเหยียบกินดินแดงมานั่นใกล้แล้วไป
เดี๋ยวอยู่ อีกนาเรื่อง อีกประมาณร้อยร้อยเดียวละเป็นงานโคกของหน้า
เฮ็ดอยู่จักมือแล้ว
ว่าถ้าเห็นหมู่บ้านนี่เรื่องเลย
เอาคือสิแล้วไว้แท้
ผมว่าว่าท่านเนี่ย มองสานั่นมันสิแล้วมื้อนี้แหละแต่ว่าโครงการนี้เป็นร่องของเราเนี่ยอีกหลายอยู่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาสัน
ครับ
มายังมาสร้างดินเตะ
อยากยำทำเขา นั่งกี่หน้าก็สิ
<laughs> นะน้ำมาเรื่อยเห็นว่ามีปืนสีดน้ำ <laughs> เออ เบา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  อืม อันนี้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปแกว่า สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ เสียส้มโอนะ เสียโอมาหาเสียโบ
เรื่องเรื่องไป
<laughs>
จะใส่รอบสูง ฟังเสียงปั๊มไม่นิด กับมือเขาเนี่ยมันจะหนักมันใส่รอบสูงมันจะหนัก เรื่องเจ้าร่างเห็นงานดู
อ่าอ่า เออ
ร่างเห็นงานลงมือดู
แก่แมคโครมาเจอกันเลยอันนี้ก็มีจะโคมัสุก็ไม่ใช่โคมัสุจะฮุนได งานเจอีทมาบอกเมื่อกี้นี่ พอพอพอ ไปไปเราลองขับบังดู
แต่ว่าลักษณะก็ยังว่ามัน พอดีอยู่แต่ว่ากับตับมันพอดมันมันต้องพอดมันพอดลงมัน มันมันนิ่มมือวะเจ้าคันเร่งตัวได้แหงยันไปเลยเด้
อ่ะ อ่ะฟังกันต่อนิดหน่อยด้วย ว่ามันเป็นไง
มาบอกมันมันแบบ
อืม อืม คุยกันว่าไงฟังเอาเองด้วย
พอซื้อไม่เนี่ย ไม่เนี่ย
แกเร่งประมาณพักที่สองนะแกไม่ลงเร่งสุด อืม เสียงนิ่มไหมแกว่านะ แต่ฮุนไดไม่นิ่มแต่ฮุนไดไม่ตามมือมันเร่งแรงมันเป็นยังไง เห็นว่ารถแกมันโหลดด้วยยังไงจะฮุนไดนะ เดี๋ยวตามไปดูอยู่ อ่าให้น้องนะคลิปนี้ยาวแล้วคลิปในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ให้เท่าแก่เขาคุยกันก่อน